สวัสดีค่ะเราอยู่กับเกม Garena Free Fire ไม่พูดมากเจ็บคอซื้อ M500 ละกัน ลุยกันเพื่อนแบกเราด้วยนะ วิ่งไปข้างหน้าไม่เจอใครสงสัยมันจะอ้อมงั้นไปทางนี้อุ้ยนั้นไงว่าแล้ว ล้มหนึ่งอุ้ยยิงไม่โดนเพื่อนซ้ำให้ที เดียวเดียวขอตั้งหลักก่อนนี้แน่นี้แน่ล้มสอง เหลือหนึ่งคน
First blood.
อุ้ยเจ็บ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  ฉันนี่เจ็บพันยาแป๊บยิงไม่โดนติดโคโน่ นี้แน่หัวแตก
Triple kill.
ซื้อ MP40 กับระเบิดละกัน วิ่งไปในบ้านขึ้นชั้นบนเดี๋ยวจะยิงให้คานเลย อุ้ยไม่นะฉันนี้คานเลย เพื่อนชุบที ไม่น่าห้าวเลย ขอโหลพันยาแป๊บ เดี๋ยวจะลงไปยิงอีกทีคราวนี้ต้องยิงให้ครานเลย
First blood.
นั้นไงเจอตัวแล้วมาดีจะยิงให้ครานอุ้ยหลังเข้าฉันครานอีกแล้ว เพื่อนไปยิงมันบังอาจยิงหลังฉัน ไหนมันอยู่ไหนเอาซ้ำศพก็ได้5555อย่าดราม่านะ
Double kill.
มาตานี้เอาจริงแล้ว วิ่งไปเพื่อนมันต้องมาทางนี้แน่ๆเราต้องอยู่รวมกันไว้ นั้นไงเปิดก่อนได้เปรียบ อุ้ยอุ้ยระวังเพื่อนว่าจะตั้งไอวอลไม่ทันเลย
First blood.
ระวังหัวแตกเพื่อนนั้นพูดยังไม่ทันขาดคำ ใครจะชุบละทีเนี้ย
เยี่ยมเลย
ใช่ เยี่ยมเลย
ช่วยด้วย
นี้แหละยิงไม่โดนเขาพอเขาสวนคืนถึงกับคราน ขอบคุณเพื่อน ชุบเพื่อนอีกคนเดี๋ยวฉันจะไปพันยาก่อน
เยี่ยมเลย อดทนไว้
อุ้ยหรือหนึ่งคนสงสัยมันจะอยู่นั้น งั้นลองโยนระเบิดไปดูก่อน เอาโดนเฉยออกมาหาระเบิดซะงั้น อยากเล่น AK ฉันจะไปดักข้างบน ตามมาเพื่อนสงสัยมันจะอ้อมมาดักเรา เราต้องชนะในเกมนี้ ไม่เห็นมันเลยไปทางไหนกัน มันอยู่ไหนเพื่อนเพื่อนยิงเอายิงเอา
First blood.
ฉันไปข้างบนดักยิงมันดีกว่า มันอยู่ตรงไหนไม่เห็น อ๋อนั้นไงยังมันนี้แน่นี้แน่ เอาไม่เห็นอีกแหละมันหลบเก่งจัง จังหวะนี้แหละยิงรัวๆเลย นั้นไงโดนโดน เย้เย้บรูย่าแล้ว
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ